มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นายกเมืองอ่างทองควักเงินล้าน ซื้อของให้พี่น้องประชาชน วันที่ เจ็ด ตุลาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บริเวณตลาดทรัพย์ทวีถนนอ่างทองสิงห์บุรี ตำบลย่านซื่ออำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง พบความฮือฮานายชัยสุวพันธ์นายกเทศมนตรีนะคะเมืองอ่างทอง ได้ใช้เงินส่วนตัวกว่า หนึ่งล้านบาท ซื้อข้าวสารของใช้ สามัญประจำบ้าน ร่มแล้วก็ไฟฉาย มอบให้กับพี่น้องประชาชนในเขตชุมชน เทศบาลเมืองอ่างทองทุกหลังคาเรือน สามล้อแดงแล้วก็จักรยานยนต์รับจ้างในเขตเทศบาลเมืองอ่างทองกว่า สี่พัน ชุด เนื่องในวันคล้ายวันเกิด แปด ตุลาคม โดยมีพี่น้องประชาชนเดินทางมารับสิ่งของพร้อมทั้งให้พรนายกชัยอย่างคึกคักค่ะ ทางด้านนางสาวอรวรรณสุวพันธ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองอ่างทองหลานสาว เล่าให้ฟังว่านายชัยสุวพันธ์ หรือว่านายกเทศมนตรีเมืองอ่างทองปัจจุบัน อายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี เป็นนายกเทศมนตรี เก้า สมัย สี่สิบหก ปีติดต่อกัน ตั้งแต่ พศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ถึง พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยาวนานที่สุดในประเทศไทย เป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ และยังเป็นเจ้าของตลาดพืชผลทางการเกษตร และตลาดปลาน้ำจืดที่ใหญ่แห่งหนึ่งในเขตภาคกลาง ในช่วงวันคล้ายวันเกิดของท่านในทุกๆปีจะนำข้าวสาร พร้อมสิ่งของแจกจ่ายให้กับประชาชนชาวบ้าน ในเขตชุมชนเทศบาลเมืองอ่างทองมาตลอดกว่า สิบ ปีค่ะ นายชัยสุวพันธ์เป็นผู้ที่คิดริเริ่มแก้ไขปัญหาขยะล้นเมือง ด้วยการเปลี่ยนขยะให้เป็นที่อยู่อาศัย โดยจัดโครงการเมืองใหม่ชัยมงคลจัดสรรที่ดิน การสร้างบ้านให้กับคนจน ได้มีที่อยู่อาศัย ยกระดับคุณภาพชีวิตนะคะ นอกจากนี้ยังมีโครงการบ้านรัตตัญญู เป็นการสร้างที่อยู่อาศัยให้กับผู้สูงอายุและก็ผู้ด้อยโอกาส พร้อมยกระดับศูนย์แพทย์ชุมชนเป็นโรงพยาบาลอ่างทองสอง โรงพยาบาลอ่างทองสาม การสร้างสวนสุขภาพสวนน้ำเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งถือว่าเป็นปอดของคนในเมืองและการสร้างพัฒนาเมืองอ่างทองอย่างต่อเนื่องค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่อง มดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ